ไปช่วยเหลือกันต่อค่ะเป็นเรื่องของการร้องตรวจสอบโครงการประชารัฐนะคะบ้านคลองสมบูรณ์ค่ะซึ่งกรณีนี้ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสร้างนะคะแหล่งเก็บน้ำนี่แหละแต่ว่าชาวบ้านเขามองว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยคุ้มค่ากับงบประมาณที่ลงไปหรือเปล่านะคะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ค่ะคุณประภาสเลิศวิไลรายงานค่ะ
บ่อคอนกรีตที่จุน้ำได้เกือบ แปด ลูกบาศก์เมตร ต้องใช้งบประมาณก่อสร้างเป็นเงิน สองแสน บาท แม้จะสร้างเสร็จตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่จนถึงปัจจุบันผ่านมา สี่ ปีแล้ว บ่อน้ำแห่งนี้แทบจะไม่เคยถูกใช้งาน นี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในโครงการประชารัฐของบ้านคลองสมบูรณ์ หมู่ ห้า ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ที่รัฐบาลอนุมัติงบประมาณ สองแสน บาทให้มาพัฒนาหมู่บ้าน หมู่บ้านคลองสมบูรณ์มีระบบผลิตน้ำประปาจากแหล่งน้ำผิวดิน ซึ่งไม่พอใช้งาน บางครั้งต้องลองน้ำฝนไว้ใช้เวลาที่น้ำประปาไม่ไหล ชาวบ้านเล่าว่าผู้ใหญ่บ้านประชุมชาวบ้านเพื่อรับฟังความคิดเห็นโครงการนี้ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระบุว่าจะนำงบประมาณที่ได้ไปว่าจ้างผู้รับเหมามาก่อสร้างบ่อสำรองน้ำประปา เพื่อเสริมประสิทธิภาพจากระบบและแท้งน้ำเดิมที่อบต.สร้างไว้ ชาวบ้านระบุว่าเมื่อโครงการนี้สร้างแล้วเสร็จกลับไม่เป็นไปตามที่พวกเขาคาดหวัง
งบตัวนี้มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้
อืม
แต่พอมันเป็นอย่างนี้พวกมันก็รู้สึกผิดหวังครับผม กับกับงบประมาณนะครับ แล้วก็ไม่มีใครรับผิดชอบ ก็อย่างที่เห็นครับ มันเสริมหรือไม่เสริมก็ตั้งแต่ทำมาก็เป็นอย่างนี้เองอะ
อืม
เหมือนเดิมครับผม
เคยเห็นเขาได้ใช้งานบ้างหรือยังบ่อนี้
ไม่เคยครับ มันระบบต่อท่อก็ไม่ยังไม่เสร็จ มันคือ มันอยู่อย่างนี้เลย มันก็ ไม่ไปไหนมาไหนก็อยู่อย่างเงี้ย
ไม่ได้ลงมาให้แต่ปปทเขตพิโลกนะ
ชาวบ้านหลายคนรู้สึกว่างบประมาณ สองแสน บาทที่ใช้ไปน่าจะเกิดประโยชน์ต่อหมู่บ้านได้มากกว่านี้
ก็จะปล่อยมาทีก็ต่อเมื่อว่าน้ำมันเอ่อ
หลังเกิดปัญหาพวกเขาจึงร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมอำเภอคลองลาน
หน้าหน้าอ่างตรงนั้น
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่กลั่นกรองและอนุมัติโครงการเพื่อขอให้ตรวจสอบและชี้แจงข้อเท็จจริง
ไม่รู้จะว่าไง
นอกจากนี้ยังเกิดข้อสงสัยว่าทำไมเอกสารโครงการนี้ถึงมีเพียงแบบก่อสร้าง แต่กลับไม่มีแบบประเมินหรือแสดงรายการราคาวัสดุ หรือที่หลายคนมักเรียกว่าปลสี่ ปลห้าเวลาผ่านไปหลายปี ชาวบ้านยืนยันว่าพวกเขาก็ยังไม่ได้คำตอบจากทางอำเภอที่ชัดเจนมากนัก
ประมาณการดูแล้วว่า โครงสร้างตัวนี้ใช้งบประมาณไม่เกิน หกหมื่น บาท และผมได้เอาแปลนสำหรับ ติดกับแผนงานเนี่ยไปให้ วิศวกรรม ที่จังหวัดเขาประมาณการดูเขาก็วิเคราะห์ประมาณการออกมาเท่ากันไม่เกิน หกหมื่น บาท ก็ได้นำเรื่องนี้ร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอของลานนะฮะ ไม่ได้รับคำตอบจนปัจจุบันนี้
นานยังครับ
ตั้งแต่ปีพศนั้นเลยนะฮะ ปีพศสองพันห้าสิบเก้าเลยประมาณเดือนเดือนกรกฎาคมมิถุนายนนะฮะ
ห้าเก้า
บ้านคลองสมบูรณ์ ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร มีประชากรทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด หลังคาเรือน โดยปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ชาวบ้านเคยแจ้งเรื่องไปยังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท.เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล่าสุดเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ปปท.แจ้งผลการพิจารณาว่ากรณีดังกล่าวไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่ปปท.จะรับไว้ไต่สวนเนื่องจากผู้ถูกกล่าวหาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ในอำนาจการพิจารณาของคณะกรรมการปปท.ประภาสเลิศวิไล Thai PBS รายงาน